สวัสดีครับ section นี้นะครับ หรือว่าบทเรียนนี้นะครับ เราก็จะมาต่อกันเรื่องอา คราวที่แล้วผมจะพูดค้างไว้ในเรื่องของ render layer นะครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการสาธิตการใช้งาน render layer กันนะครับ ตอนนี้เราก็เข้าสู่บทเรียนเลยแล้วกันนะครับ render layer เนี่ยก็จะอยู่ในแท็บนะครับ ในแท็บที่เป็นรูปกล้องเนี่ยก็จะเป็นการจัดการเกี่ยวกับการ render ทุกอย่างนะครับ การ render ก็คือการประมวลผลภาพหมายความว่าเมื่อเวลาเราสร้าง ทรี ดี Object แล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะมีฉากเรื่องของแสง เรื่องของ Material เรื่องของอะไรเนี่ยนะครับ มันจะมีการประมวลผลด้วยระบบ คอมพิวเตอร์นะครับ ประมวลผลจากจากภาพที่เป็น สาม ดี อย่างเงี้ยนะฮะ ออกมาเป็นภาพ ทู ดี หรือว่ามันมันคือคล้ายๆการการถ่ายภาพในระบบ สาม มิตินั่นเองนะครับ ก็คือการ render เนี่ยก็คือจะพูดง่ายๆมันก็คือการประมวลผลภาพนั่นเองนะครับ ทีนี้มาเข้าเรื่องกันนะครับ สมมุติว่าผมมีกล่องอันหนึงนะครับ ตรงนี้แล้วผมก็จะสร้าง Shift C นะ Shift C ให้ ทรี ดี cursor มาอยู่ตรง coordinate ที่ x ศูนย์ y ศูนย์ และ z ศูนย์ นะครับ Shift A นะครับ ในการเปิด สร้าง Object Plane ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ขยาย เราจะทำตรงนี้เราเรียกว่า floor หรือว่ามันจะเป็นตัวที่เป็นพื้นนะครับ พื้น ใส่ชื่อหน่อยแล้วกันนะครับ การทำงานที่ดีควรจะตั้งชื่อหน่อยนะครับ ผมก็ ไม่ได้ละเลยส่วนนี้ไปเหมือนกันไม่ค่อยได้ตั้งชื่อเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น บล็อกบล็อก นะครับ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แล้วก็จะจะ add อะไรดี บล็อกขยับมาตรงนี้นิดนึง หมุนนิดนึง อ่า Z นะครับปึ๊บ อ่า add เจ้าตัวอ่า monkey นะครับของเราขึ้นมา G นะครับ G คือ grab Z เอ่อ G แล้วกด กดปุ่ม Z ทีหนึ่งนะก็คือ move ขึ้นมาตามแกน Z นะครับ แล้วกด R rotate ตามแนวแกน X นะครับมาลองจัดดู ก็จัด เสียเวลาจัดนิดนึงนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็ดูสวยงามนะครับ ให้กับบทเรียนของเรา นะครับ ตรงนี้ก็ยังเป็นบทเรียนเรื่องของการ introduction ในเข้าไปในเรื่องของต่างๆนะครับ ในในในเรื่องของบทเรียน สาม ดี เหล่านี้นะครับ ศูนย์นะครับ อันนี้เข้าสู่มุมกล้องนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะแบ่งแยกก็คือผมจะส่งนะครับ เจ้าเราจะแบ่งเป็นสอง สองอย่างแรกก็คือวัตถุนะครับ วัตถุกลุ่มวัตถุนะครับ ก็มีมีเจ้าเจ้า monkey นะครับ ก็มีบล็อกอันนี้นะครับ ไปที่ layer สองนะครับ M กด M นะครับ แล้วก็จะกด เลขสองบนคีย์บอร์ด คีย์บอร์ดด้านบนนะครับ กดสองก็คือเป็นการ move ไปอยู่ที่ layer สองแล้วนะครับ ทีนี้เอา floor ไปไว้ที่ layer สามนะครับ กด M นะครับ แล้วก็หรือจะคลิกเอาก็ได้ครับ ย้ายไปที่ layer layer สามนะครับ ทีนี้ ก็สรุปว่านะครับพอผ่านขั้นตอนนี้ไปแล้วก็คือว่านะครับเราก็มามาดูกันว่าที่ layer หนึ่งเนี่ยก็จะมีเฉพาะกล้องกับไฟอยู่นะครับที่ layer สองก็จะมีอ่า object อยู่นะครับที่ layer สามก็จะมีพื้นอยู่นะครับทีนี้ถ้าเราเปิดทั้งสาม object ก็คือคลิก layer ที่หนึ่งนะครับ Shift คลิก layer ที่สองนะครับ ก็ยังกด Shift อยู่นะครับคลิก layer ที่สามนะครับอ่าตรงนี้ก็คือมันจะ รวมสาม layer เนี่ยมาทำงานกันได้แต่ซึ่งจริงๆแล้วคือมันการแสดงผลพร้อมกันสาม layer นั่นเองแต่จริงๆแต่ละตัวก็จะมี layer ของใครของมันอยู่นะครับทีนี้มันจะมาเกี่ยวข้องกับอ่าไอ้เจ้า render layer ยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับวิธีการเซตนะครับ อ่า layer แรกนะครับอ่า อ่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นเป็นเป็น channel แรกของเราเนี่ยนะครับผมจะให้เป็น render layer อ่ะ render อันนี้เป็นเป็น render object แล้วกันนะครับ ก็คือแบ่งตามกลุ่มนะครับอ่ะสองตัวนี้นะครับก็คือ object นะครับ อันที่สองก็จะเป็นอ่า render นะครับเอาเป็นว่าเราแยก floor แล้วกันนะครับเหมือนเราเราจำลองเหมือนกับว่าเราอ่าการจำลองในการทำอย่างเช่นเหมือนเราจะจำอ่าอ่าแยกตัวละครเนี่ยออกกับฉากนะครับแต่ก็คือผมก็จะใช้การจำลองเนี่ยนะครับเป็นสภาวะใกล้เคียงกันแต่ว่าจะเป็นฉากที่ง่ายๆแบบนี้นะก็สมมติว่าสองตัวนี้เป็นตัวละครไอ้นี่เป็นฉากนะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเราจะ render object ใช่ไหมครับก็คือเราอาจจะต้องใช้ไฟใช้กล้องแล้วก็บอกว่าเราเลือกต้องมี layer หนึ่งนะครับ ใช้ไฟใช้กล้องแล้วมันเป็น render object ก็คือหมายความว่า render object ตัวนี้มันอยู่ที่ layer สองใช่ไหมเราก็ต้อง shift คลิกนะครับก็นี่คือ layer สองนะครับ ทีนี้ layer floor เนี่ยนะครับก็ต้องใช้ไฟกับกับกล้องเหมือนกันนะครับไม่งั้นถ้าเราไม่ติ๊กไปด้วยเนี่ยมันมันจะมืดนะครับเวลา render คือมัน render ได้เหมือนกันแต่ว่า ไฟกับกล้องจะไม่ทำงานนะครับ ก็ติ๊กที่ layer หนึ่งก็คือมีไฟกับกล้องและ นะอย่างที่บอกก็คือ floor เนี่ยมันอยู่ layer สามนะครับก็คลิกตรงนี้ปึ๊บ ได้นะครับก็อ่ะในเรา confirm นะครับก็ อ่า render layer object นะครับก็มีไฟอ่าตรงนี้ก็มีกล้องกับไฟตรงนี้ก็จะมีอ่าเจ้าบล็อกแล้วก็มี monkey นะครับหัวลิงอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ render อ่า render ตัวนี้นะ channel ที่ชื่อว่า render floor เนี่ยเนี่ยนะครับก็จะมีไฟกับกล้องนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับที่ layer สามก็จะมีอ่า ground อยู่อันหนึ่งหรือว่า floor นั่นเองนะครับ โทษทีนะพูดวนไปวนมานะครับเดี๋ยว ground เดี๋ยว floor นะครับ ทีนี้เราลองมามาทดสอบกันสมมติว่า render object นะครับเรากด เอฟ สิบสอง อ่ะเดี๋ยวผมขอเซฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเซฟ จริงการทำงานต้องต้องเซฟบ่อยๆนิดหนึ่งนะครับเอาไว้ที่ เดสก์ท็อปนี้ก่อนละกันนะครับ render layer นะครับ ทีนี้เรามาลอง render ดูนะครับอ่า render ที่อ่าเอาเป็น a new image ไปเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ อ่านะครับ พอออกมานะฮะเราก็จะได้อ่าจะเห็นว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอ set อ่า background ข้างหลังเป็นสีอื่นแล้วกันนะฮะจะได้มองมันจะได้แบ่งแยกกันออกออกไปชัดเจนนะครับ เปลี่ยน background ข้างหลังก็ อาจจะใช้ real sky นะครับ เปลี่ยนสีมันนะครับ อาจจะเป็นสีฟ้าฟ้ายังไงดี ฟ้ามืดๆหน่อย ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็สี ประมาณนี้ ดีไหมไม่เอาอย่างเงี้ยนะ ปึ๊บ อาจจะเป็นสีชมพู อ่ะนะครับ ลอง render ดูนะครับ ปึ๊บ กด เอฟ สิบสอง ก็ได้นะครับ render เราก็จะเห็นว่า อ่าตรงนี้นะครับ เราก็จะได้แต่อ่า object ขึ้นมานะครับ แล้วมันก็จะสามารถถ่ายภาพได้ก็คือมันมันมีกล้องได้เองนะครับ แล้วก็มีก็จะดูก็คือ object หนึ่งมีความสว่างก็แสดงว่าได้รับอิทธิพลของแสงด้วยนะก็คือนะครับอย่างที่เรากำหนด layer ไปนะครับ ทีนี้ลองมาดูอ่า channel ที่ สอง ของเราก็คือ render for นะครับ แล้วกด เอฟ สิบสอง render นะครับ ที่เราได้มาก็จะเป็นอ่าตรงนี้นะครับ คืออาจจะแปลกใจว่าเฮ้ยทำไม render แล้วมันยังได้เท่าเดิมทั้งที่เราติ๊ก channel ต่างกัน คือจริงๆมัน render ถูกแล้วเนี่ยครับแต่เราต้องต้องเลือกดูว่าอ่านี่คือ object นะ อันนี้เป็น floor นะครับ ก็คือแสดงผลตอนนี้ที่ออกมาก็คือเราจะมี floor แล้วก็ floor ตัวนี้มันก็จะมีในส่วนของเงาเนี่ยนะครับ มีการ render เงาเนี่ยติดติดมาด้วยตรงนี้นะครับ อ่าทีนี้นะครับ แล้วมันอ่ะนี่นี่คือประโยชน์ของการ sample ง่ายๆนะครับ แต่ถ้าบางทีเราอาจจะมีบางทีเนี่ยอาจจะมีอาจอาจจะมีการสิบอ่าสิบเออไม่ใช่การ separate การการแยกออกเป็นหลายๆ layer อย่างเช่นอาจจะแยกอ่าตัว mesh ตัวตัวสมมติว่าในในลักษณะเราทำตัวละครที่ อ่ามีผมหรือมีขนอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะแยกขนไปไว้ layer หนึ่งนะครับ แล้วตัว polygon หรือตัวโมเดลเนี่ยก็อยู่อีก layer หนึ่งนะครับ เพื่อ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  performance ของระบบนะครับ เวลาแสดงผลเนี่ยคือมันอาจจะไม่ต้องแสดงพร้อมกันก็ได้นะครับ อย่างเช่นการ animate เรา animate ไปที่ตัวละครเนี่ยเราก็อาจจะยังไม่ต้องเปิด fur ก็ได้อาจจะเอา fur ไว้ที่ layer อื่น fur ก็คือพวกขนเนี่ยนะครับ เวลาเรามีการทำ animate แล้วเปิด fur ไปด้วยเนี่ยมันจะทำให้เครื่องเนี่ยหนืดนะครับ แล้วมันกินกินกินทรัพยากรของเครื่องมากอย่างเงี้ยก็คือเป็นประโยชน์อย่างหนึ่งที่ผมพอจะยกตัวอย่างให้ได้นะครับ ทีนี้ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา render ทีละ layer อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวขอ ปึ๊บ แบบนี้นะครับ แล้วเราบอกว่าเฮ้ยแล้วถ้าแยกอย่างนี้แล้วผมจะไป combine จะไป merge กันอะไรได้ยังไง ในเมื่ออ่า channel นี้มี object channel นี้มี floor แต่จริงๆ แล้วที่ผมอยากได้คืออยากจะมีก็คือสอง layer เนี่ยรวมกันอยู่นะครับ ก็จริงๆ มันก็มีการแยกไปทำงานได้นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จริงๆ ถ้างานไม่อะไรมากเนี่ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแยกก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่บางที ถ้าเราจะทำงานที่มันมีความซับซ้อนหรือว่า advanced ขึ้นเนี่ยนะครับ ก็คืออาจจะเป็นจำเป็นจะต้องใช้นะครับ อันนี้ผม sample ง่ายๆแล้วกันก็ use node ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับไอ้ตรงนี้มันจะเป็นการทำงานเกี่ยวกับว่าการผสม material texture นะครับ และนี้ก็คือตรงนี้เป็นการผสมเกี่ยวกับ scene นะครับ ลองติ๊ก use node ขึ้นมา มันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่า เฮ้ย ตอนนี้มันมีทำไมตรงนี้แสดงเป็นเป็นแต่รูป object เพราะว่าเราเลือก layer ตรงนี้เป็น object นะ เพราะฉะนั้นเราจะมี render layer อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็มีการ shift A add เข้ามาได้นะครับ input เข้ามาก็เป็น render layer อีกอันหนึงนะครับ แต่ว่าเราบอกว่าไอ้ตรงนี้ให้มันเป็น render layer เกี่ยวกับ floor นะครับ ก็ สอง อันนี้นะครับ เดี๋ยวสุดท้าย สอง อันนี้จะเหมือนเหมือนกันเป็นรูปเดียวตรงนี้นะครับ จะ merge กันยังไงนะครับ ก็คือมันก็คล้ายๆเหมือนกับการซ้อน layer ใน Photoshop เนี่ยนะครับ เหมือนกับไอ้นี่มาเป็นภาพอีกไฟล์หนึ่งนี่ก็เป็นภาพอีกไฟล์หนึ่งแล้วก็เอามารวมกันที่ที่ Canvas หรือ Workspace เดียวกัน แต่อันนี้อาจจะอยู่ layer หนึ่งนี่อยู่ layer สองนะว่ากันไป ก็ add เข้ามาเอา color นะครับในอ่ะ mix mix นี่ก็เป็น color mix นะครับ ก็อ่าเอาอ่าเดี๋ยวปลดเวลาปลดนะครับ คลิกตรงนี้แล้วก็ลากลากทิ้งไปนะครับ แล้วก็ปล่อยเมาส์นะครับ มันก็จะเป็นการปลดอ่าไอ้เจ้าตัวเขาเรียกว่าอะไรลิงก์ลิงก์ระหว่าง node เนี่ยออกไปกันได้นะครับ ก็คือลิงก์ระหว่าง node ไม่ว่าเราจะผสมยังไงเนี่ยขอให้สุดท้ายมาจบที่ composite นะครับ เพราะว่าเวลามัน render เนี่ยครับมันจะแสดงผลตามที่ composite ตรงนี้นะครับนะครับ เราผสมอะไรเข้าไปมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับถือหรือว่าเราอาจจะไปผสมหลาย ๆ อย่างแล้วเราไม่ลากมาจิ้มตรงนี้นะครับ เวลามัน render ออกมามันก็จะมีความผิดพลาดนะครับ ก็จะไม่ได้ตามที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้น node สุดท้ายเนี่ยนะครับ มันจะต้องมาปักอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค ทีนี้ลองลาก image เข้ามา ตึก ตึกนะครับ อ่า ทีนี้เราก็พอจะมองเห็นภาพคร่าวๆนะครับ ทีนี้เราจะมีการใช้ backdrop นะครับ ก่อนที่จะเราจะใช้ backdrop ได้เนี่ย ติ๊กไปมันไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างสีดำนะครับ ที่มันไม่มีอะไรเพราะว่าจริงๆ เราควรจะมีตัวตัวหนึ่งนะครับจะแนะนำให้รู้จักก็คือมันคือตัวที่ชื่อว่า node ที่ชื่อว่า output นะครับ มันคือ viewer นะฮะไอ้ตัวนี้คือ viewer นะครับ viewer เนี่ยก็คือเอาไว้เช็คสถานะว่าเวลาอ่าสอง layer นี้มารวมกันที่ layer นี้แล้วเนี่ย มันจะมีหน้าตาเป็นยังไง คือเราไม่เราจะได้ไม่ต้องไป render นะครับ อย่างนี้นะฮะ ติ๊กปุ๊บ เห็นปะมันก็จะโผล่มา เออ นะ อย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นแค่ viewer เฉยๆ ไม่มีผลอะไรนะมันมีหน้าที่ display ว่า อ่า ตอนนี้นะ node ที่ชื่อ mix ตรงนี้นะครับ มันมีสถานะเป็นยังไงเวลามารวมกันแล้วนะครับ อ่า ตรงนี้นะครับ เอทำไมทำไมนะครับเราลองตรงนี้เข้ามาอ๋อมัน invert กันอยู่นะ อ่ะ ก็คลิกนะครับ สลับกันนะครับ ดึงลงมาข้างล่างนะครับ คลิก อ่า นิดนึงครับ นิดนึง A อีกแล้ว อีกแล้วนะครับ ปลดกัน เอา floor ไปไว้ด้านบน เอาไอ้เจ้าตัวนี้มาไว้ด้านล่าง แล้วก็อัลฟาลงไป อ่ะแบบนี้นะครับ นะครับเท่าที่ดูก็คือเดี๋ยวเรื่องของการเชื่อม node เนี่ยเราจะมาอธิบายกันอีกทีหนึ่งนะครับ ก็มีการ mix ระหว่างนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็น floor นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกอ่าเป็น Object นะครับ ก็มารวมกันที่นี่นะครับ โดยการใช้ Alpha ตัด นะน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ นะครับไอ้ตรงโหมดตรงนี้นะสามารถเปลี่ยนไปได้นะครับ การแสดงผลของภาพเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ ลองดูกันนะครับ อันนี้ผมขอใช้ที่ mix แล้วกันนะครับ อย่างในกรณีเราสามารถเพิ่มสีให้ไอ้เจ้าตัวสมมติเราเราจะเพิ่มสีให้ตัวไหนดี ให้ตัว Object นะครับ เราก็อาจจะมีการสร้างอ่า color อะไรดี อาร์ จี บี curve ดีไหม หรือใช้ color balance ดี อ่ะเราเอา hue มาครับ hue ง่ายๆเลยแล้วกันนะ ก็เอาอ่าตัวนี้ก็ ปลดปลดปลดไปก่อนนะบางทีมันมันรุงรังเนาะก็เอา ทีนี้เนี่ย นะครับก่อนก่อนที่เราจะเอาเอา image นะฮะมาเข้าที่ตรงนี้นะครับ ที่ที่ node ตรงนี้นะครับ เราอาจจะมีการเอามันไปผ่านการแต่งสีก่อนนะครับ เข้าตรงนี้ปึ๊ก นะครับ อ่าแล้วเราลอง hue ดูอ่าเขียวไหมนี่ factor saturation เอ๊ะเดี๋ยวนะฮะ อ๋อ โทษทีครับ คืออย่างเงี้ยบอกแล้วว่ามันไม่มี viewer นะครับใน ตรง viewer เนี่ยเราสามารถ duplicate มาก็ได้นะครับ ก็กด shift D นะครับเรามาวางไว้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ขยายนะรูดเมาส์รูดเมาส์สไลด์เมาส์ไปนะครับ roller นะครับ เอาเอา image มาติดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะดูใน viewport เนี่ยว่าเออมันเปลี่ยนสีไปยังไงบ้างแล้วนะครับ อันนี้เป็น viewer ไม่เกี่ยวกันนะครับ viewer นี่คือบางทีมันทำให้ดูดูรกตาเหมือนกับว่าจริงๆ เหมือนกับเราเราเชื่อมโยงหลาย node อะไรเข้าไปจริงๆมันมีมันมีแต่ viewer นะครับมัน มันแค่เป็นตัวแสดงจริงๆหลักสำคัญก็คือมันจะมีแบบตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ จริงๆมีแค่สี่ node เองเท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่าเราลองปรับดูนะไม่รู้จะปรับ เอามันไปปรับ เดี๋ยวลองปรับอัลฟาเอาดูซิ อ่าพอเข้ามาปุ๊บ hue เอ๊ะหรือเราจะใช้ color curve ดีนะ เนี่ยนะครับ เอาอัลฟาไปตัดอย่างนี้ เอางี้นะเดี๋ยวขอขอขอเติมสีให้ Object นิดนึงนะ ขอวิ่งกลับไปที่ ทรี ดี ก่อนแล้วกันนะครับอ่า เพราะฉะนั้นเวลามัน hue มันไม่เห็นนะครับ ผมก็ไม่มี color balance ในการมาเร่งสีขึ้นด้วยนะครับ โอเค diffuse นะอาจจะเปลี่ยนสีไปสักหน่อยนะสักหน่อยหนึ่งนะครับ ไม่ไม่อะไรมากนะครับ ให้เผื่อให้มัน ให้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 ติวเตอร์มันเดินไปได้นะครับ โอเค floor ตรงนี้ก็ใช้เป็นสีขาวไปเลยแล้วกันนะครับแบบนี้ ตึ๊บ save กันนิดนึงนะครับ อขอใช้ environment lighting สักนิดหนึ่งนะครับพอ max ให้เพื่อความดูดีเดี๋ยวลอง ลอง render ดูนิดหนึ่ง มีอะไรผิดพลาดไหมอันนี้เป็นการ combine layer for โอเค กลับไปที่อ่า อ่าไปไหนแล้ว node ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ คือเวลาเรา hue เนี่ยนะมันจะเปลี่ยนสี เห็นไหมฮะ hue นะครับ hue นี่คือเราจะเปลี่ยนสีไปได้ แล้วก็การ saturation นี่คือความอิ่มของสี คือ คือสมมติถ้ามีสีแดงให้เราเร่ง ค่า saturation เยอะๆมันก็จะเป็นแดงแป๊ดนะครับ แต่ถ้าเราใส่ค่านี้น้อยๆเนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นแดงแบบแดงซีดๆแดงเหมือนโดนเหมือนเสื้อโดนแดดเลียแล้วมันมันจืดๆจางๆนะสีตายๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ value ก็น่าจะไปเกี่ยวกับความสว่างอะไรอย่างเงี้ย คือเราเราสามารถนำ node เหล่านี้นะมาใช้ประโยชน์ในการเปลี่ยนสีได้ ซึ่งการเปลี่ยนสีตรงนี้นะครับ มันก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนสี floor ตรงไหนเลยนะครับ ถ้าดูจากตัว compose ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนสีเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เอามา mix กันนะครับตะกี้นะครับ มันเอามาเอาไปผ่านการ mix ก่อน แล้วก็เอามาผสมกันแบบนี้ปุ๊บ เราคลิกไปที่ viewer viewer ของ mix นะครับ เป็นแบบนี้ อ่า อืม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  อัลฟาต้องมาจิ้มที่นี่ด้วยนะ แหมแบบนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ยนะครับ อย่างนี้ นะเราก็จะเห็นประโยชน์ของการใช้ก็คืออย่างเงี้ยมันเป็นการคล้ายๆการคอมคือเราเราอาจจะเรียกว่าตรงนี้เป็นการ compose เลยก็ได้ครับ คือการเอาภาพที่ render เนี่ยมาต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถ render ออกมาได้นะครับลองกด เอฟ สิบสอง render นะครับ คือ ตรงนี้นะครับมีการนะครับ พอมัน mix ตรงนี้แล้วใช่ผมก็ส่งเข้า composite ก็คือ final ตรงนี้นะครับ แล้วเราเวลา render ปุ๊บ อ่าเห็นไหมครับ แบบนี้เป็นต้นนะครับ นี่ก็คือประโยชน์จากการใช้ Node Unit นะครับ พวกนี้นะครับ คือจริงๆผมเรียกไอ้ตรงนี้ <laughs> มักจะชอบเรียกมันว่า Composite Node นั่นเองนะครับ ทีนี้เดี๋ยวลองใส่อีกอันนึงอ่าสมมติผมอยากให้พื้นมันเบอร์เบอร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อาจจะต้องมีการใช้อ่าอย่างเช่นอ่าแนะนำอีกสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับฟิลเตอร์แล้วก็ blur เอาเป็น blur แบบ Gaussian แล้วกันนะ blur แบบว่ามันมันมัน Gaussian blur มันจะดูเบลอนุ่มๆหน่อยนะครับ ก็เอา Image มาวิ่งเข้านี่นะครับอ่าตรงนี้ ตรงนี้เป็นของนี้ปลดไปก่อนปลดไปก่อนเพราะแกต้องมาวิ่งผ่านตัวนี้ก่อนนะแล้วก็ให้ตัวนี้ส่งไป นะครับ มามาเบลอก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราลองเบลอดูนะครับ อันนี้ก็เป็นการเบลอตามแนวแกน x แกน y เราใส่สักสิบ เห็นไหมมันก็จะมีการเบลอเบลอไปตามแนวนอนนะครับ อย่างนี้ y อีกสิบ อย่างเงี้ยนะครับ เราก็จะทำเบลอได้นะฮะแบบนี้เป็นต้น ครับ โอเคเนาะลองกลับมาที่ ทรี ดี Viewer แล้วกันนะครับนี้ ครับทีนี้พอเรา render แล้วเนี่ยนะครับ สีมันก็จะไม่ไม่ไม่เห็นเหมือนใน viewport แล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันมีการอ้างอิงนะครับ ภาพ Final เนี่ยมาจาก Composite Node เมื่อกี้นี้นะครับ กด เอฟ สิบสอง อ่านะครับ นี่ก็คือผลงานล่าสุดนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างง่ายๆนะครับ ผมก็พยายามจะยกตัวอย่างก็คือไม่ให้มี object เยอะหรือว่าอะไรเยอะ เพราะมันจะแย่งความสนใจและมันจะทำให้เรางงไปนะครับสำหรับ section นี้บทเรียนนี้นะครับ เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีบทเรียนนะครับ Advanced เนี่ยออกมาเรื่อยๆแล้วครับ ก็จะค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปแล้วกันนะครับ เพราะจริงๆตัวผมเองก็ไม่ได้ไม่ได้ Advanced นะครับ ก็ศึกษามาอยู่ระยะหนึ่งนะครับ อันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ